จริงเหรอ
เออ
อยากช่วยถือให้ช่วยถือไหมคะ ค่ะ
ครับก็มาทั้งหน้าดาวเลยครับวันนี้แล้วก็พี่ๆจากศิลปินนักแสดงหลายๆคนครับผมก็ดีใจมาร่วมยินดีให้กับไฮสตาลอนเข้ารอบ ห้า ปีเนาะใช่
ห้าปีค่ะ เมื่อกี้เมื่อกี้แบงค์คู่มากับเจมส์ค่ะส่วนหนูคู่มากับฟรังใช่
ใช่ ครับ ครับ อ๋อชัดเจนครับเราเป็นเพื่อนกันครับผมใช่
ค่ะ เอาชัดเจนตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับ
<laughs> ยังไงดี
ก็ ก็จริงๆก็เหมือนเดิมครับเพราะว่าผมก็เคยตอบไปตั้งแต่แรกแล้วว่าเราก็แบบเออก็เป็นเพื่อนกันเพราะว่าเราก็คุยกันในสถานะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคแล้วครับผมใช่
แต่ก็ถ่ายรูปมาตลอดแล้วไม่มีใจอ่อนบ้างเหรอคะ
ครับ
เราก็ถ่ายรูปแบบมีเป็นฟิตนิยายอะไรอย่างเงี้ยอยากให้
ก็ อ๋อก็จริงๆเราก็ดีใจที่แบบว่ามีแฟนๆเขาแบบว่าคอยติดตามคู่เราอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
จริงได้คุยเรื่องข่าวนี้นะคะที่คนแบบอยากให้เป็นคู่จริงมากกว่า อยากให้เราคบกัน
อ๋อจริงๆไม่ค่อยได้คุยเลยครับแล้วก็ก็เคยคุยว่าแบบว่าเอ้ยความสัมพันธ์มันคือยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเออก็เป็นเพื่อนกันอย่างนี้แหละครับเหมือนเดิมใช่
อ๋อ <laughs> ก็สำหรับสำหรับหนูนะคะหนูรู้สึกว่าคุยกับแบงค์เนี่ยค่ะเพื่อนมันคุยได้ทุกเรื่องอยู่แล้วมันก็ไม่จำเป็นต้องพัฒนาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ตรงนี้เราสบายใจมากกว่า
มันพิเศษกว่าเพื่อนคนอื่นไหมคะสำหรับ
สเออสำหรับหนูเนี่ยความความรู้สึกสำหรับแบงค์มันก็พิเศษอยู่แล้วแล้วทุกคนก็พิเศษเหมือนกันหมดเพราะว่าเราค่อนข้างแบบเจอกันทุกวันเลยอะค่ะใช่
ใช่
เรียกว่าความพัฒนาเป็นอยู่
ครับ
คือกลัวแบบว่าจะเป็นสถานะแฟนแล้วตอนเลิกกัน มันไม่มีเพื่อนเหมือนเดิม
อ๋อจริงๆก็เปล่านะครับเพราะว่าเราไม่ได้เคยคุยว่าแบบถึงว่าเราเป็นสถานะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกันมาใช่ไหมฮะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วเพราะว่าผมก็แบบมีอะไรก็ปรึกษาเขาเขามีอะไรก็ปรึกษาผมอันนี้ก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนะครับ
อืม
ไม่มีเหมือนท่าทีจีบตั้งแต่แรกแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
ไปด้วยกันเออ
<laughs> ใช่อาจจะเป็นเพราะว่าสไตล์การแต่งตัวของเราค่อนข้างคล้ายกันค่ะล่าสุดที่ไปเกาหลีก็อยู่ๆก็แต่งตัวเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้นัดกัน
ใช่ใช่
ใช่
ใส่เสื้อเหมือนกันอะไร
จริงก็ไม่นะเพราะว่าเสื้อบนโลกใบนี้มันแบบมีเยอะมากที่คนซื้อ่ซ้ำกันโดยเฉพาะในนาดาวเงี้ยคือพวกผมผมที่เป็นผู้ชายเงี้ยก็จะแบบมีอ
ใช
c เซสซอรี่คล้ายๆกันอย่างเช่นแบบวันนี้ผมก็ใส่เข็มขัดแบบเดียวกับเจมมาอะไรอย่างเงี้ยครับแบบบางทีก็ใส่รองเท้าเหมือนเจเจเสื้ออะไรเงี้ยเหมือนกันใช่เพราะว่า
อืม
มันค่อนข้างที่จะแบบพอเราไลฟ์สไตล์คล้ายๆกันอะไรเงี้ยครับเราก็จะซื้อจากที่เดียวกันหรือว่าแบบใกล้ๆกันอะไรเงี้ย
ว่ามีไปช้อปปิ้งด้วยกันอะไรอย่างงี้บ่อยๆหรือเปล่า
ก็หมายถึงว่ากับผมกับแพรอะไรเงี้ยครับก็จริงๆก็แบบมีบ้างครับเพราะว่าเหมือนเราก็แบบค่อนข้างที่จะ อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเนาะหมายถึงว่าแบบไปเรียนก็ไปเรียนด้วยกันเวลาออกงานก็ออกด้วยกันอะไรเงี้ยก็จะมีแบบถามว่ามีสินไอของอะไรน่าซื้อบ้างก็แบบไปซื้อกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่ค่ะ
ซื้อให้กันมีไหมคะ
นะครับ
ซื้อให้กันเอง
ไม่มีครับผมเองซื้อให้ตัวเองไม่ได้เลยครับผม
ทุกวันนี้ต้องเลี้ยงตัวเองก่อนค่ะตอนนี้
ใช่ใช่ใช่
หรือว่ามีตัวจริงอยู่ แล้ว
ค่ะ
หรือว่ามีตัวจริงอยู่แล้ว
ตัวจริงของหนูเหรอคะ
ใช่หรือว่าทั้งคู่มีทั้งสองคนเลย
ตัวตัวจริง
ผมล่ะ
แฟนแฟน
แฟน
ไม่มีเลยครับผมใช่ทุกวันนี้ก็ยังนั่งเหงาอยู่ครับ
<laughs> เล่นอยู่กับเกมไปก่อน
ครับทุกวันนี้ติดเกมครับผม
ติดเกมค่ะ
กับการที่เราบอกว่าไม่มีโอกาสพัฒนามันเป็นการแบบขวัญแฟนๆไหมครับ
แบบขวัญจริงเลย
เอ่อแต่ส่วนตัวหนูรู้สึกว่า ถึงว่าถึงถึงเราจะแบบบอกว่าไม่มีโอกาสพัฒนาแต่เราก็ยังอยู่ด้วยกันทุกวันอยู่ดีค่ะหนูต้องต้องเจอเขา จันทร์อังคารพุธพฤหัสบางวันก็ศุกร์ด้วยบางทีก็เสาร์อาทิตย์เนี้ยค่ะเรายังร่วมงานกัน
ก็ถือว่าเจ็ดวัน
<laughs> เออเกือบเจอกันเกือบเดือนหนึ่งเจอเจอมากกว่าพ่อแม่ค่ะ
ใช่ ใช่จริงๆแล้วผมอยากรู้สึกว่าแบบว่าคือผมก็ยังอยากให้แฟนๆเขาแบบว่าเห็นว่าเราแบบเอ้ยอยู่ด้วยกันเป็นคู่จิ้นกันเรารู้สึกว่าแบบเขาผมดีใจมากที่เขาชอบผลงานอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
ก็จะมีผลงานที่เรามีเราสองคนออกมาด้วยกันอยู่บ่อยๆในปีนี้อะไรก็อยากจะให้ทุกคนได้ติดตามครับ
ก็เชื่อว่าแฟนๆน่าจะชอบใจ
ใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อะไรแม่ขอ
ทีละนิดละ
ชิ้นนี้นะ ดีค่ะดีนะครับ ดีครับ
อ่ะแบงค์แพรวากล้องนี้ด้วยนะ อีกรูปนึงนะคะ